เมื่อคืนนี้นะมีข่าวแหมกำลังจะ ปิดประตูปิดหน้าต่างปิดไฟนอนเลยนะมีข่าวจากพรรคเพื่อไทยบอกว่าอุ๊งอิ๊งลาออกจากหัวหน้าพรรค นะข่าวบอกว่าด่วนอุ๊งอิ๊งลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วนะสาเหตุที่ลาออกเนี่ยนะครับต่อมาก็มีการเปิดเผยกันนะครับจากแหล่งข่าวในพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็บอกว่าเป็นเพราะว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยโดนศาลรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีก็คือตำแหน่งนายกนั่นแหละกรณีคลิปเสียงฮุนเซนเนี่ยคือผิดมาตรฐานจริยธรรมนะนี่เขาก็กลัวว่า หัวหน้าพรรคเนี่ยแม้ว่า ในระเบียบข้อบังคับพรรคเนี่ยจะไม่มีข้อห้าม ว่าคนโดนศาลรัฐธรรมนูญให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะจะเป็นหัวหน้าพรรคไม่ได้ไม่มีข้อห้ามตรงนั้นแต่ประเด็นก็คือว่าหัวหน้าพรรคเนี่ยจะต้องเซ็นรับรองผู้สมัครสสซึ่งเพื่อไทยเนี่ยเปิดตัวผู้สมัครสสไปแล้ว2ล็อตนะ2ชุดนะครับทีนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผู้สมัครเนี่ยถึงวันเลือกตั้งปุ๊บต้องไปยื่นเอกสารสมัครต่อกกต.หัวหน้าพรรคต้องเซ็น นะแล้วเกิดมีคนไปร้องมันมีปัญหาข้อกฎหมายแบบนี้เซ็นได้เหรอโดยคดีแบบนั้นแบบนี้อย่ากันนั้นเลยนะครับทีมงานก็คงคิดสละตะแล้วเอาความปลอดภัยไว้ก่อน นะ ก็ อุ๊งอิ๊งจึงลาออกจากหัวหน้าพรรคนะครับส่วนใครจะมาเป็นอะไรยังไงเนี่ยก็ติดตามกันต่อไป ในเพจ Facebook พรรคเพื่อไทย ก็มีการเผยแพร่จดหมายของแพทองธารชินวัตรนะครับ ถึงสมาชิกพรรคเพื่อสนับสนุนและก็ประชาชน มีข้อความแบบนี้ครับบอกว่า ดิฉันตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยด้วยความตั้งใจว่าเป็นการเริ่มต้นยกเครื่องพรรคเพื่อไทยตามที่ประกาศไว้เมื่อ 7 ตุลาคม 68 ที่ผ่านมา ด้วยวิสัยทัศน์ใหม่กล้าหาญในการเปลี่ยนแปลงเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง ปัจจุบันเราอยู่ในยุคสังคมโลกที่เปราะบางซับซ้อนอ่อนไหวคาดเดาได้ยาก ประเทศไทยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญที่สุดในการเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึง ดังนั้นพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคการเมืองหลักของประเทศจึงจำเป็นต้องยกเครื่องพลิกโฉมเปลี่ยนโครงสร้างกระบวนการและวิธีคิดใหม่ทั้งหมด เพื่อให้พรรคสามารถชนะเลือกตั้งและไปยกเครื่องพลิกฟื้นประเทศไทยต่อไป ดิฉันเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงพรรคเพื่อไทยต้องเริ่มต้นโดยเร็วที่สุดดิฉันจึงเลือกการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรค เพื่อเปิดโอกาสให้พรรคยกเครื่องได้อย่างอิสระและสร้างพรรคใหม่ที่สมบูรณ์แบบ แม้ดิฉันลาออกในวันนี้แต่ดิฉันยังเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและจะร่วมกับพวกเราทุกคน สร้างพรรคเพื่อไทยยุคใหม่ พร้อมจะยืนเคียงข้างประชาชนและทำงานอย่างเข้มแข็งเพื่อประชาชนที่รักของเราทุกคนอันนี้เป็นภาษาที่เป็นทางการนะเป็นภาษาที่เป็นทางการซึ่งอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าแหมเนี่ย ดิฉันเนี่ยนะ ที่เขียนมาเนี่ยอุ๊งอิ๊งไม่ได้เขียนหรอกไอ้แบบนี้อุ๊งอิ๊งเขียนไม่เป็นหรอก คุณผู้ชมเชื่อไหมว่าอุ๊งอิ๊งเขียนเองคือไม่ต้องถามก็ได้ทุกคนก็บอกว่าอุ๊งอิ๊งไม่ได้เขียนหรอกนะก็ว่าไปทีมงานก็เขียนให้นะครับเขาก็ให้เหตุผลว่าโอ้เนี่ยมันจะต้องยกเครื่องด้วยการเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าเปลี่ยนหัวหน้าพรรคก่อนเลยนะอันนี้เหตุผลที่เขาแถลงออกมานะทีนี้ วันนี้เองเนี่ยนะครับไปดูบรรยากาศที่พรรคเพื่อไทยก่อนเช้าวันนี้เนี่ย นะพรรคเพื่อไทยก็มีการเรียกประชุมด่วนคณะกรรมการบริหารพรรคและสส ที่ทำการพรรคเนี่ยนะครับ เพื่อแจ้งถึงการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยของนางสาวแพทองธารชินวัตร นะมากันตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะ โอมากันอย่างพร้อมเพรียงเลยเวลาประชุมสภาเวลาพิจารณากฎหมายเนี่ยก็มากันให้พร้อมเพรียงแบบนี้ด้วย นะครับไม่ใช่กฎหมายสำคัญกฎหมายสำคัญอ้าว องค์ประชุมล่มสสไม่ครบนะ ก็มีนายสุริยะนายสมศักดิ์นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นายวิสุทธิ์ชัยนรุณ นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลและสส ของพรรคก็ทยอยเดินทางมาร่วมประชุมนะครับแพทองธารมาถึงที่พรรคก็ 8:35 นะมาถึงก็ทักทาย สื่อมวลชน นะการประกาศลาออกจากหัวหน้าพรรคเนี่ยเกิดขึ้นเพียง 15 วันหลังจากพรรคเพื่อไทยจัดงานใหญ่ยกเครื่องเพื่อไทยยกเครื่องประเทศไทยเพื่อเป็นการปรับโฉมองค์กรและแสดงความพร้อมในการสู้ศึกเลือกตั้งปี 69 นะ จากความกังวลอันนี้สื่อเขาก็วิเคราะห์ว่าจากความกังวลมาจากกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้พ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ทำให้นางสาวแพทองธารขาดคุณสมบัติฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงในการเซ็นรับรองผู้สมัครอาจทำให้ในอนาคตมีผู้ไปร้องต่อศาลได้ นะนี่ขั้นตอนต่อไปนะครับหัวหน้าพรรคเมื่อลาออกจากตำแหน่งแล้วเนี่ย คณะกรรมการบริหารพรรค ซึ่งเป็นชุดรักษาการก็จะต้องมีการเรียกประชุม เพื่อกำหนดวันประชุมใหญ่วิสามัญแล้วก็จะมีการเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนตามระเบียบนะระเบียบของกฎหมายว่าด้วยพรรคการเมืองนั่นแหละนะฮะ คือในความเป็นจริงเนี่ยนะ ทั้งหลายทั้งปวงมันก็คือเกมนั่นแหละนะคือจะยกเครื่องอย่างไรเนี่ยนะ แพทองธารวันนี้ยังบอกว่าแม้ว่าจะลาออกจากหัวหน้าพรรคแต่ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย คือไอ้ตำแหน่งเนี่ยมันก็แปลกประหลาดพิกลพิการนะในระบบการเมืองเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองไม่ใช่ธุรกิจครอบครัวไม่มีพรรคไหนหรอกเขามี หัวหน้าครอบครัวประชาธิปัตย์หัวหน้าครอบครัว ประชาชนหัวหน้าครอบครัวพลังประชารัฐไม่มี มีแต่พรรคเพื่อไทยพรรคเดียวนะคือไอ้การออกแบบโครงสร้างแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ทุกสิ่งอย่างเป็นไปเพื่อการรองรับการส่งลูกเจ้าของพรรคมาเป็นหัวหน้าพรรค คราวที่แล้วที่อุ๊งอิ๊งจำเป็นต้องเป็นหัวหน้าพรรคเพราะอะไรเพราะ มาเป็นหัวหน้าพรรคเองแล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะรอบนี้เนี่ยเขาก็กังวลเรื่องข้อกฎหมายเป็นปัจจัยหลัก 2. ต่อให้ไม่มีข้อกฎหมาย พรรคเพื่อไทยก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเพราะอะไรครับ อุ๊งอิ๊งขายไม่ได้แล้ว เลือกตั้งซ่อม2เขตแพ้ทั้ง2เขตเลย ก็ผมถามว่าจะเอาอะไรไปขายล่ะครับนอกจากหน้า นอกจากขายขี้หน้า หลังจากที่ทำประเทศชาติเสียหายตัวเองและพรรคตัวเองรวมถึงพ่อของตัวเองเป็นต้นเหตุสำคัญให้เกิดปัญหาคาราคาซังที่ชายแดนไทยกัมพูชา4 เดือนแล้วมาถึงทุกวันนี้ยังไม่จบเนี่ย เทป คลิปที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ย มันจะหลอกหลอนอุ๊งอิ๊งไปตลอดชีวิตยันชั่วลูกชั่วหลานยันลูกอุ๊งอิ๊งโตขึ้นมา มันจะถูกบันทึกเอาไว้ว่า ครั้งหนึ่งมีนายกรัฐมนตรีประเทศไทยที่ชื่อว่าแพทองธารไปคุยกับผู้นำประเทศที่มีปัญหากับเราคือกัมพูชาแล้วไปบอกเขาว่าจะเอาอะไรบอกมาเดี๋ยวจะจัดการให้และไปบอกเขาว่าอย่าไปฟังแม่ทัพภาคสองมากแม่ทัพภาคสองเป็นคนของฝ่ายตรงข้าม มันจะจารึกประวัติศาสตร์เอาไว้ตลอดการเป็น digital footprint ไม่สามารถที่จะลบเลือนไปได้ นะมันแน่นหนากว่าการตอกศิลาจารึกอีกนะตอกศิลาจารึกเนี่ยมันยังจางๆไปได้บ้างตามกาลเวลาผุกร่อนไปแต่ digital footprint มันอยู่ตลอดเวลาว่าอุ๊งอิ๊ง ทำให้ประเทศไทยเสียเปรียบ ทักษิณชินวัตรทำให้เขมรรู้ความลับของประเทศไทย ทุกสิ่งอย่าง นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถามว่า ถ้าไม่เปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค ใครผู้สมัครสสคนไหนจะกล้าพาอุ๊งอิ๊งไปลงพื้นที่ไปยกมือไหว้พี่น้องประชาชนตามตลาดและโดนตะโกนด่าขายชาติขายชาติขายชาติอุ๊งอิ๊งจะทนได้สักกี่ครั้ง เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเกมที่เขาต้องกำหนดมาแบบนี้อยู่แล้วไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นคำถามต่อมาก็คือที่คนอยากรู้ก็คือว่าใครจะมาเป็นหัวหน้าพรรคต่อ นะ น้ำหนักของตระกูลชินวัตรต่อการดูแลพรรคเพื่อไทยเนี่ย จะยังคงอยู่ในระดับเดิมหรือไม่ จะมองพรรคเพื่อไทยเป็นสมบัติของตระกูลเป็นธุรกิจของตระกูลตัวเอง นะ โดยมีการให้คนนั้นไปเป็นหัวหน้าพรรคแทน แล้วก็มีการ control อยู่เบื้องหลัง คือการเปลี่ยนหัวหน้าพรรคเพื่อไทยในอดีตที่ผ่านมามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรและหัวหน้าพรรคก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรจริงจัง ก็ไล่ดูสิครับ นะตั้งแต่ทักษิณชินวัตรพ้นไปมีใครมาแทนนะสมพงษ์อมรวิวัฒน์ นะ มารักษาแกนจตุรนต์ฉายแสงยงยุทธวิชัยดิษฐ์เหล่านี้ล้วนแล้วแต่ เป็นหัวหน้าตามกฎหมายตามทะเบียนเท่านั้นแหละแต่ไม่ได้มีสิทธิ์อำนาจอะไรในการจัดการหรือในการตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญ ของพรรคเพื่อไทยเลยนะเพราะทุกคนก็รู้กันดีอยู่ว่าพรรคเพื่อไทยก็คือชินวัตรชินวัตรก็คือพรรคเพื่อไทย นะบรรดา กรรมการบรรดาสสต่างๆเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่ต้องฟังว่าทิศทางของบ้านจันทร์ส่องหล้าจะไปตรงไหนอย่างไร นะเป็นพรรคที่มีนายใหญ่มีนายหญิงมีนายน้อยสารพัดนายวันนี้ กระแสที่เกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยคือเลือดไหลออกโจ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 กเลยล่าสุดอดีตหัวหน้าพรรคเองคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์ ก็บอกทนไม่ได้แล้วอยู่แบบนี้ไม่ให้เกียรติกันนะก็เปิด bye bye ลาไปแล้วนะเดี๋ยวต้องรอดูนะครับว่านอกจากคุณสมพงษ์เนี่ยคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งเป็นลูกชายคุณสมพงษ์เองเนี่ย จะไปด้วยหรือเปล่าตอนนี้เชียงใหม่ซึ่งเคยเป็นฐานสำคัญของพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาภาคเหนือหลายจังหวัดเริ่มมีปัญหานะครับอันนี้เป็นสถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยนะก็รอดูนะครับคือจะยกเครื่องอย่างไร มันก็เป็นแค่เพียงแค่วาทกรรมหรือเป็นเพียงลีลาที่มาฉาบหน้าให้เห็นเท่านั้นเอง นะตราบใดที่หนึ่ง ตระกูลชินวัตรยัง ควบคุมสั่งการคนเหล่านี้ได้ มันก็ไม่แตกต่างอะไรจากเดิมที่เหลือเป็นเพียง หน้าเค้กที่ทำให้มันดูสีสันเข้ากับยุคกับสมัยเท่านั้นเองนะอาจจะเปลี่ยนคนนั้นคนนี้มาที่มีภาพลักษณ์ดีๆนะ ก็แค่นั้นน่ะ หัวใจสำคัญมันคือ การควบคุมการกำกับนะ เพราะว่า ถ้าบอกว่าพรรคเพื่อไทยตระกูลชินวัตรมาสั่งการอะไรไม่ได้เนี่ย อุ๊งอิ๊งจะไม่มีทางได้เป็นหัวหน้าพรรค ไม่มีทางได้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเลย ด้วยความเป็นจริงในแง่ของความรู้ความสามารถประสบการณ์ อย่าว่าแต่เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นนายกอบต.ยังเป็นไม่ได้เลยอุ๊งอิ๊งเนี่ย นะทีนี้มันก็เป็นเวรกรรมของประเทศไง เป็นเวรกรรมของประเทศที่เราก็บอกว่า ใครชนะเลือกตั้งตั้งรัฐบาลแล้วก็คนนั้นก็เป็นนายกเป็นแคนดิเดตของพรรคก็มาเป็นนายกนะ เขาก็จับอุ๊งอิ๊งยัดมา บรรดาหัวงอกหัวดำในพรรคเพื่อไทยที่เป็นสสกี่สมัยกี่สมัยก็ยกมือเป็นฝักถั่ว นะครับ มันเป็นแบบนี้ และเป็น2 ปีที่ประเทศชาตินะครับรวมเศรษฐาทวีสินด้วยเนี่ย รวมอุ๊งอิ๊งเป็น2 ปีที่ประเทศชาติเนี่ยเสียโอกาส คือหลังจากที่ด่าพลเอกประยุทธ์ว่า8ปีเป็น8ปีที่ประเทศชาติเสียโอกาสตกเหวดำดิ่งอะไรต่างๆเหล่านี้พอตัวเองขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็เป็น2ปีที่เห็นชัดๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจอะไรครับพอเวลารัฐบาลชุดนี้ทำโครงการคนละครึ่งแม้ ให้เงินเพียงแค่ 2,000 หรือ 2,400 เท่านั้นเนี่ยไม่ได้แจกเงินหมื่นแบบที่พรรคเพื่อไทยโฆษณาหาเสียงไว้เนี่ยแต่กระแสตอบรับกระแสความคึกคัก มากกว่ายังเทียบกันไม่ติดเลยเพราะอะไรครับเพราะประชาชนเนี่ยอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ จากการที่ถูกปล่อยปละละเลยเรื่องเศรษฐกิจเอาคนที่ไม่รู้เรื่องไม่รู้ความอะไรมาดูแลประเทศชาตินะวันนี้พวกสสเพื่อไทยอย่ามาอ้าปากคุยนะ คือคุณแทบจะไม่มีสิทธิ์วิจารณ์อะไรรัฐบาลชุดใหม่เลยเพราะเขาเพิ่งทำมาไม่กี่เท่าไหร่เองคุณ2ปีเนี่ยคุณไม่มีอะไรติดไม้ติดมือให้ชาวบ้านเลย นะครับอ่ะนี่เรื่องการเมืองนะครับการเมืองร้อนๆและอย่าลืมนะครับว่า แม้ว่าแพทองธารเนี่ยลาออกจากหัวหน้าพรรคไปแล้ว มันยังมีคดีรออยู่นะครับมันไม่ได้จบแค่นี้แค่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ คดีมาตรา 144 ที่เอาเงิน ไปใช้ผิดประเภทและมีคนไปร้องเรื่องอยู่ที่ปปชเนี่ยนะครับปปช.ตั้งคณะกรรมการไต่สวนขึ้นมาแล้วเนี่ย นะ อันนี้ก็ถึงตายเหมือนกันนะหมายถึงว่าถึงตายทางการเมือง นะถึงตายทางการเมืองเลยนะ144นี้ไม่เฉพาะแพทองธารนะคนที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีใน ยุคเศรษฐานะครับในยุคแพทองธารนะสสที่เกี่ยวข้อง และในส่วนแพทองธารเองยังมีคดี ที่เกี่ยวข้องกับคลิปเสียงฮุนเซนที่มีคนไปร้องทั้งคดีอาญาทั้งปปช.ด้วย นะอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อก็เรียกว่าวิบาก ยังไม่สิ้น นะครับ นะวิบากกรรมยังไม่สิ้น ส่วน นายวิสุทธิ์ชัยนรุณนะนี่ก็พยายามจะออกมาอธิบายว่าอ๋อที่แพทองธารลาออกเนี่ยไม่มีใครบีบบังคับไม่ต้องบอกหรอก พรรคเพื่อไทยจะมีใครหน้าไหนมากล้าบีบบังคับแพทองธารผมถามหน่อยสินะคือวิสุทธิ์ชัยนรุณเนี่ยเขาก็บอกว่าอ๋อเขาก็เป็นหัวหน้าพรรคจะลาออกสื่อก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องความกังวลเขาก็อธิบายแบบที่มีการพูดกันนั่นแหละเป็นเรื่องความกังวลว่าจะต้องมีการเซ็นรับรองผู้สมัครสสในการเลือกตั้งครั้งหน้าหรือเปล่าวิสุทธิ์ตอบว่าอย่างไรนะครับไปฟังดูครับ
ที่จริงนี่เรื่องนี้ท่านนายกได้พูดชัดเจนตั้งแต่วันที่ เปิดตัวสสชุดที่แล้วชุดที่1ท่านก็ได้พูดในบนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าฟังในความตั้งใจท่านก็ อยากให้พรรคเดินหน้าและก็ให้มีการเปลี่ยนแปลง อย่างชัดเจนในการจะต้องเตรียมสู้ศึกในคราวข้างหน้านะเพื่อให้พรรคได้มีการเปลี่ยนผู้บริหารทั้งหมดก็จะมีการปรับปรุงทุกอย่างนะตั้งแต่กรรมการสรรหาหรือ ทีมที่ต้องออกไปปราศัยหรือคัดสรรผู้สมัครทั้งหมดเนี่ยท่านนายกก็อยากให้เป็นในรูปของคณะกรรมการโดยเฉพาะกรรมการพรรค ที่ต้อง รักษาการแล้วก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ภายในเดือนหน้านะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรเป็นข้อกังวลเป็นความตั้งใจของท่านนานแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานท่านก็ได้ตัดสินใจ ว่าจะออกวันนี้น่าจะ เหมาะสมที่สุดนะก็เลยมีการจะชี้แจงที่ไปที่มาให้กับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้ทราบทั้งหมดในพรรคเพื่อไทยจะได้ทำความเข้าใจว่าท่านยังอยู่ สนับสนุนพรรคเพื่อไทยอยู่เหมือนเดิมนะฮะก็ไม่ได้ทิ้งพรรคไปไหนแต่ว่าในการบริหารทั้งหมดเนี่ยในการสู้ศึกครั้งนี้ก็อยากให้พรรคมีการเปลี่ยนแปลงและเดินหน้าไปอย่างเต็มที่
นะครับสาระก็มีประมาณนี้แหละนะครับคือเวลาพูดถึงพรรคเพื่อไทยเนี่ยหนึ่งต้องดูว่าที่เขาพูดเนี่ยนะ คืออะไรและแก่นของเรื่องคืออะไร นะเพราะว่าอย่างที่บอกพรรคนี้เป็นพรรคมีเจ้าของนะ